สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนเรื่อง ทักษะ การรับส่งลูกแฮนด์บอลนะครับลูกแฮนด์บอลนะครับการรับส่งสองมือระดับอกนะครับเราจะมาดูว่าวิธีการรับการส่งลูกแฮนด์บอลสองมือระดับอกจะเป็นยังไงนะครับผม นะครับ นักเรียนรู้ไหมครับว่าความสำคัญในการส่งลูกแฮนด์บอลมีความสำคัญอย่างไร นักเรียนไม่รู้นะครับเดี๋ยวครูจะบอกนะครับทักษะในการส่งลูกแฮนด์บอลนะครับมีความสำคัญในการเล่นแฮนด์บอลมากนะครับ ถ้านักเรียนส่งบอลพลาดนะครับโอกาสที่ทีมฝ่ายตรงข้ามจะแย่งบอลหรือครอบครองบอล เราได้นะครับผม นะครับสำหรับทักษะการส่งลูกแฮนด์บอลสองมือระดับอกนะครับจะมีวิธีปฏิบัติอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับ ถ้านักเรียนนะครับส่งบอลพลาดนะครับ หนึ่งเลยนะครับจะเสียบอลให้ฝ่ายตรงข้าม สองนะครับถ้านักเรียนส่งบอลพลาด จะทำให้ลูกบอลออกจากสนามนะครับและเสียบอลให้ฝ่ายตรงข้ามนะครับก่อนที่เราจะฝึกนะครับทักษะการส่งรับส่งบอลนะครับ เราต้องมีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนนะครับ ท่าที่หนึ่งนะครับเราต้องยืดไหล่นะครับ ยืดไหล่นะครับ เรายืดไหล่นะครับ ทำประมาณ10วินะครับ10วิแล้วเปลี่ยนท่านะครับ10วิแล้วเปลี่ยนด้านนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วเราก็ หมุนหัวไหล่นะครับ ไปด้านหน้านะครับ ทำประมาณสัก10รอบนะครับแล้วหมุนไปข้างหลังนะครับ10รอบนะครับ กีฬาแฮนด์บอลนะครับเป็นกีฬาที่ใช้หัวไหล่นะครับค่อนข้างเยอะนะครับเราต้องยืดไหล่ให้มากนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าทักษะการส่งบอลของนักเรียนยังมีความผิดพลาดอยู่นะครับจะส่งผลในการเล่นทีม นะครับจะให้ทีม ผิดพลาดหรือแย่มากไปกว่าเดิมนะครับผมต่อไปนะครับเราจะมาดูกันว่า เราจะส่งบอล สองมือระดับอกยังไงนะครับเพื่อช่วยให้ทีมเราเล่นได้ง่ายขึ้นเล่นได้ดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลย ต่อไปนะครับครูจะสาธิตนะครับ การส่งลูกสองมือระดับอกนะครับ อันดับแรกนะครับขั้นแรกนะครับให้เรายื่นนะครับเท้านำเท้าตามนะครับเท้านำเท้าตามนะครับ ขั้นที่สองนะครับจับลูกนะครับสองมือนะครับระดับอก สองมือระดับอกนะครับ สามนะครับเราส่งบอลนะครับโดยเราจะผลักบอลนะครับสองมือออกจากอกไปนะครับส่งบอลไป นะครับเดี๋ยวดูอีกทีนะครับ ยืนเท้านำเท้าตามนะครับยืนเท้านำเท้าตาม2จับบอล2มือระดับอกนะครับ3นะครับผลักบอลออกไปนะครับผลักบอลออกไป นะครับทักษะต่อไปนะครับเป็นทักษะการรับบอลนะครับ เรามาดูวิธีการรับบอลที่ถูกต้องนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับผม ต่อไปครูจะมาสาธิตนะครับการรับบอลที่ถูกต้องนะครับผม อันดับแรกนะครับเรายืนเท้านำเท้าตามเหมือนเดิมนะครับยืนเท้านำเท้าตามนะครับ2นะครับ กางนิ้ว ทั้ง5นะครับสองข้าง มือทั้งสองข้างออกลักษณะนี้นะครับ3นะครับสายตาจ้องมองที่บอลนะครับ ปึ๊บนะครับ อย่างนี้นะครับ เวลาเรารับบอลนะครับเวลาเพื่อนส่งบอลมาบอลจะมาในลักษณะนี้นะครับปึ๊บให้เราผ่อนแรงหรือลดแรงโดยการ พับศอกมาอย่างนี้นะครับลดแขนเข้ามาอย่างนี้นะครับ นะครับพอเราฝึกทักษะการรับส่งบอลเสร็จนะครับ เราก็ต้องมาคูลดาวน์นะครับ ยืดเหยียดคลายกล้ามเนื้อนะครับเหมือนเดิมนะครับยืดไหล่นะครับ นับไป10วินะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เราเปลี่ยนข้างนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เราหมุนไหล่นะครับ ฝึก10 รอบนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับทักษะการรับส่งลูกแฮนด์บอล2มือระดับอกไม่ได้ยากอย่างที่นักเรียนคิดเลยใช่ไหมครับ สำหรับทักษะการรับส่งลูกแฮนด์บอลนะครับคุณครูหวังว่านักเรียนนะครับจะนำไปฝึกฝนนะครับ หรือจะนำไปใช้กับทักษะกีฬาอื่นๆนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับแล้วเจอกันสัปดาห์ต่อไปครับขอบคุณครับ